โอเคครับ okay. สบายดีพี่พ่อพี่พี่น้องพ่นาฮักกันทุกคนนะคือมื่อนี้ยเก่าผมมีเรียนอย่าลไรนะทุกคนก็คือมื่อนี้ยะสิมาที่พเกี่ยวกับว่าเอ้ยเพราะว่าตะกอนน,นลงคลิปดูดูแต่ว่าช่วงนี้นะรู้สึกว่าห่างหายไปโดนเลยเป็น,เป,นเป็นเกือบสองเดือนแรอือเปล่ามั้งวันทีลงคลิปเออคืออันนี้เนาะที่ว่าเขาบ่ได้ลงคลิปเน,นี่ยโว้ทรง,งผมเฮ้ยสรงผมแบบ หัวหลบอะเชี่ยแบบโคตรเที yeah. ่ยเลยสงผมนั้นบ่เขาหัวกระหลานเพราะว่ามีคนในหน้าไหม่ตัดทรงนี้เลยก็เลยตัดปาตีจะตัดแต่ถูกบอกนะนคนก็คือสิบ้าบอกวา่าแต่ก่อนน่ะลงคลิปดูดูแต่ว่าหลางัลงๆมื่อนี้ห่างหายไปเกือบสองเดือนนะทุกคนกับมันกับมีกับเหตุการณ์หลายๆอย่างนยทุกคนมันกับช่วงนั้นน่ะก่อนนั้นน่ะจะเป็นแบบว่าว่ท่านเป็นโควิดเนาะก็่ในลงคลิปดูดูแต่ว่า เออเป็นแต่ว่ามันน้อยนะแต่ว่าช่วงนี้อนะโควิดมันนักเข่านะทุกคนว้ยเจ็บคอ,อเจ็บคอเม็นติดโควิดวะคือหลังๆมานนี้เนาะกับบอคอยได้ลงคลิปพิยางกับวัได้ลงงานนะทุกคนลงตลาดตลาดนัดเนาะ,ะแต่ว่าสาสาเหตุที่ไปว่า้หเหต ให้หาอีดีกับพวกแมนเรื่องว่าโคงโควิดดอกเวลากับว่างายก็สว่วงหนันนี่แต่ว่าโซนี่เม่ค่อยได้เห็นว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขนะึ้นคือตอนนั้นน่ะก่อนที่ว่าโควิดทีเขามางแห้งเนก็ไปว่าเออมันมีงานนะทุกคนมันมีอ่ะงานอำเภอเนาะก็เลยแบบไปลงงานหันแล้วี่นี่ไปผููจักกับน้องคนหนึ่งเออก็เลยไปติดน้องเขาอแหละสิว่าติดผีก็ว่าได้เ <c oughs> <Yeah. S 1> คือตอนนั้นอ่ะคัมมนก็ต้องแบบ ต้องว่าคนแนี่ยก็ว่าคนหนีโซนนั่นกับแบบว่ามีผู้สาวนะเออมีผู้สาวบอกนะจะเลยแบบติดจนบ,บ่มีเวลาคลิปอ่ะทุกคนเออพูดได้ที่ว่าติดติดทีไอ,อคือกัดอะไรเลย <c oughs> อ่ะก็หลังจากนั้นเนาะอกกลับไปว่าติดจนไปว่าต้องคํามาต้องไดเว้าแ่กมาต้องได้เวาจนบ,บ่มีเวลาคลิป้วก็รู <c> ้ <oughs> สึกแบบมันแบบเสียส์ศสีแห้งอรื่ว่าเป็นผู้ชาย ตัวว่างใหญ่ติดติดโอเคสุดยอดอ่ะพูได้เคยกินอยู่ว่มันหอมดีทุกคนมันเห็ดในเศ้าเจ็บคอนี่เจ็บคอนะก็ลังจากนั้นติดไปว่าบเป็นคนเดียวเลยทุกคนติดประมาณสามสี่คนเนี่แหละแต่ว่าใดคนเดียวเอ่ะแต่ว่าหลังจากนี้ก็สีลงดยดูอยู่นะทุกคนสีลงไม่ปล่อยอก อาทิตย์หนึ่งการซี่โรแบบหน่อยสุดเลยกับประมาณสามคลิปเนาะค่ว่าหลายสูดเลยกัาจะประมาณสี่คลิปเนะาะแล้วแต่เวลาเขาว่างเนี่ยเาว่างบอหลหรือเพวา่าเพราะว่าบ้างเถื่อกระสีเหตุอย่างอื่นน้ำพน,นาบางเถื่อกะลงตลาดนัดเศร้านะส่วนนี้ลงตลาดนัดเพราะว่าโควิดมันหลเออตอนนี้กะโควิดมันหลก็เลยผมมีงงผมมีงานเพราะว่าตอนนี้กระอยู่ประเทศไทยคีอเก่าเลยทุกคนนอ่า ตอนนี้เราอยู่กับอำเภอวันดุงนะทุกคนนี่ทางล่างเราจะเป็นถนนนะทุกคนแต่ว่าอันนี้เนาเนะมันมีน้องป้านะเพราะว่าอยู่รีสอร์ททุกคนรีสอร์ตตัวนี้แบบบรรยากาศดีดีผู้ใดเคยมาก,กับสุจอดมันมีบอ่อปลาน่ะเหมาะเขลาอยาปลาการล้งางจงมีกับบักซีฮิตขิบลงดูดูนะทุกคนผู้้ใดที่ว่าติดตามกับจะเล่นติดตามไปเรื่อยเนาอการหายก็จะเฝ้านี้ดีก็จะเฝ้าหวานานะทุกคน อีกอย่างเท่ากับแบบว่าคลิปเนี่ยสลายกัซเซวแบบแนวเดิมๆแนวเก่าๆนะทุกคนกับวิชาเนะอาละเพราะว่ามัน,ม,นบบบมันแบบว่ารู้สึกมันแบบค่อนข้างบอิสรามปนเนาะเพราะว่าเท่ากับอยู่กับอ้ายสองคนเอยอยู่กับเจ้านายสองคนกัคืออยู่น้ำกันตลอดนะบริหารออกจากกันเลยแบบไปน้ำกันตลอดไปขายไปขายเครื่องขายข,ายของตามตลาดนัดอะไรทุกคน มีงานก็ไปทำงานเองสงิคือเคยไปส่วนงานในี่ใครแนวเดลยวเขานอนไปบาหูวเดียวในงานเนาะเล่ากับไปนอนรีสอร์ทจริงๆแต่มันก็มีเวลาเห็นะุเนาะเพราะเขาแบบเป็นคนแบบขี้อายในจากแน,นวเขาก็เลยต้องอว่าการความอิสระอะไรกันแต่ว่าถ้ากลับบ้านเนี่ยว่าเสีดคิดเผ็ดแบบดีๆเลยลังเท้าก็สิมีลังสันนะในทุกคนแต่สิลองคิดกันหนาะในใจก็อย่าแบบแต่งเพลงนเนาะคือชีวิตกูเดียกพูดจะเหตุไรขนาดเลย <c oughs> ตั้งแต่เกิดมาแบบ จะเห็นร้ายทุกสิงทุกอย่างผมเคยสำเร็จทุกอย่างโอ้ยตายกาจะลืมกดติดตามเราทุกคนพเพราะว่าเอารกับเห็ดไปเรื่อยๆเนาะว่ามันสอใชก็รบ,บริหารแบบอยากตรงอยากนั่งเนาะเห็ดมันเป็นความหมักส่วนตัวนะทุกคนแบบเออเป็นความหมักส่วนตัวของเข้าแบบชักจังเดยเ่ขาหมัก คือเข้หาเห็ดอย่างอื่นเท่ากับขอหเห็ดให้แบบถ้ามักอันเนี้ยถ้าหมักเห็ดยูทูบนะถ้าบอกแม่ว่ามักการถ่ายวิดีโอนะทุกคนแต่พอบม่ได้บ้าเก่องเ่ผ่ามาข่าวนาเกาะเมื่อก็เกิดกะกะคือคือเว็บนี่แหละโอเคทุกคนใจเย็นกดไลค์กดติดตามคือเก่าเนาะถ่ายยาเผาดีมีอย่าฝ่าหวานทุกคนโอเคไปพบกันในคลิปหน้าจุ๊บๆ